สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ มากินอาหารกลางวันนะคะ แต่ว่ามาเวลาบ่ายแล้วค่ะ ก็ลุ้นนะคะ มาตอนสั่งก็ลุ้นว่าจะได้กินหรือเปล่านะคะกะเพราหมูกรอบ ในที่สุดก็ได้นะคะเพื่อนๆ กะเพราหมูกรอบไข่ดาวค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
มัน
เปลี่ยนบรรยากาศมั่งเปลี่ยนมุม
รอลุ้นหวยยังไงล่ะ
<laughs> เปลี่ยนมุมนั่งมั่ง
รอลุ้นหวย เดิน เดินแล้ว ที่บอกว่าข้าวจะหมดบอกเทียบกัน เราดูก็ ดีนะข้าวเทียบทันนะ เดินไป
ขายดี หนูมาหนูก็กลัวจะหมดแล้ว เพราะว่ามันจะบ่ายบ่ายแล้วเนาะ
แต่ถ้าเขา อย่างนั้นนะถ้าเรามี โทรมาสั่งไว้แล้วก็นั้นส่วนมากเขาจะโทรสั่งกัน
อืม
ทีนี้คือว่าบางทีก็ช้าก็คนที่ก็โทรมานะ ติดคิวเยอะนะ
ขายดี แต่ก่อนไม่มีขายออนไลน์โหคนแน่นร้านอะ
นี่ก็แก๊ป
เดี๋ยวนี้เขาสั่งใช่
เยอะไงก็ต้องทำให้แก๊ปเข้า
นั่นเด
เพราะแก๊ปมาเนี่ย
แต่ก่อนถ้าไม่มีแบบแก๊ปเนาะโอ้โหคนเต็มร้านอะ
ก็นี่จะน่า แก๊ป
อืม
โอ้โห
ลูกค้าเยอะ
เพราะทำไมก็เพราะแก๊ปมางานมาก็ต้องให้แก๊ปไป
จ้ะ
เพราะแก๊ปมาก่อนไง อันนี้ก็ร้อนนะเนี่ย อ๋อลุ้นหวย ได้เล่นปะ
อืม
เมื่อกี้ที่บอกเพื่อนๆว่า ลุ้นนะคะ ต้องลุ้นว่าจะได้กินหรือเปล่า เพราะว่า บางครั้งมาก็หมดแล้วค่ะ เมนูนี้ก็ ลูกค้าก็ ชอบสั่ง กันเยอะค่ะเพื่อนๆ ส่วนตัวเราก็ชอบกินเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ มาทีไรก็ ส่วนมากก็จะสั่ง เป็นเมนูนี้นะคะเพื่อนๆ กะเพราหมูกรอบไข่ดาวค่ะ วันนี้ก็มาเกือบบ่ายสองแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็บางครั้งถ้ามาช่วงบ่ายนี้ก็ หมูกรอบก็บางครั้งก็จะหมดนะคะเพื่อนๆ บางครั้งก็ไม่ได้ทานค่ะ วันนี้ก็โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่เมนูกะเพราหมูกรอบยังไม่หมดนะคะ ก็ได้กินอย่างที่ตั้งใจค่ะเพื่อนๆ สั่งไข่ดาวเพิ่มมาด้วยนะคะเพื่อนๆ ไข่ดาว1ฟองค่ะ รสชาติก็เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ หมูกรอบชิ้นโตๆเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยถูกใจค่ะ
เดี๋ยวห้วยออกอาทิตย์นี้เงียบๆใช่ไหม ใช่ปะ ก็ลุงแบบ ถ้าซื้อนะเดี๋ยว มี แปดน้อยเจ็ดนะ ตามหน่อย
ลาเพื่อนๆไปพร้อมกับกะเพราหมูกรอบไข่ดาวนะคะ มีความสุขโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ